รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งให้คุณได้มากขึ้นอีกที่ Big C และ Big C Extra กล้าที่จะยกระดับความสวยสู่ 6 ลุคจากแคทวอล์กด้วย Maybelline New York
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์ เคล็ดลับความงามของเหล่าซุปตาร์และข่าวสารสุดฮอตกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราต้องไปอัปเดตเทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์ กับนายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์กันก่อนค่ะ แต่วันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ
Z Street
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Street ครับยังไงประหยัดและปลอดภัยกับยูสุ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ารถยนต์หนึ่งคันนั้น องค์ประกอบหลักๆ ของรถยนต์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยความเป็นจริงครับ อุปกรณ์รถยนต์นั้นประกอบไปด้วยสิ่งเล็กๆ น้อยๆเนี่ยรวมกันแล้วเป็นหมื่นชิ้น แต่แน่นอนครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบหลักๆครูยุทธของเรารอไขข้อข้องใจกับคำตอบ ไปพบกับเขาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับครูยุทธแล้วครับสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
องค์ประกอบของรถยนต์โดยหลักๆเลยที่น่าสนใจที่เราจะมานำเสนอคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่ข้างหลังเรามีชาร์ตให้ด้วยอ้าวเชิญเลยครับพี่ยุทธครับ
ครับ ก็อยากจะเรียนแค่ว่าถ้าเรามองที่ภาพรถยนต์หนึ่งคันนะครับก็องค์ประกอบในการที่จะมีรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ยก็มีสัก 8-9 ส่วน โดยจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ ทำไปด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกสุดก็คือเราจะเห็นภาพในส่วนของรถยนต์ทั้งคัน รถยนต์ทั้งคันนั้นถ้าเป็นในแง่ของรถสไตล์แบบนี้จะมีออกไปทั้งหมด2ส่วนที่เราเรียกว่าตัวถังและโครงสร้างหรือว่าแชสซิสนะครับลักษณะของตัวถังนั่นคือเป็นการที่จะติดตั้งวางลงมานะครับและในขณะเดียวกัน รถประเภทนี้นั้นจะให้ความแข็งแรงและก็เหมาะกับการที่จะใช้ในสภาพถนนประเทศไทยสูงเพราะว่าจะมีแชสซิสหรือว่าโครงสร้างที่แข็งแรงรองรับความปลอดภัยได้สูงนะครับส่วนต่อไปคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้รถคันนี้ขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ก็คือในส่วนของระบบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะอยู่ติดตั้งที่ทางด้านหน้านะครับทีนี้เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลักเพื่อที่ให้ตอบโจทย์การใช้งานก็หมายความว่าเครื่องยนต์ดีเซลในสมัยใหม่ๆทุกวันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะผลิตกำลังได้สูงก็คือพูดง่ายๆว่าใช้น้ำมันน้อยแต่ได้กำลังสูงนะครับ แล้วก็จะไปผ่านกับระบบฟันเฟืองที่เป็นระบบส่งกำลัง เพื่อที่จะทำให้กำลังจากเครื่องยนต์นั้นส่งผ่านจากส่วนต่างๆ ไปยังเกียร์เพลากลางเฟืองท้าย
ครับ
แล้วก็สู่เพลาข้างด้านหลังของล้อหลังเพื่อที่ให้รถคันนี้นะครับเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ ต่อไปจะเป็นภาพของบังคับเลี้ยวนะครับก็หมายความว่าถ้าเราบังคับที่พวงมาลัยหักไปหมุนมายังไงเขาจะมีสิ่งที่เป็นชุดข้อต่อต่างๆ แล้วก็มีชุดแร็กพวงมาลัย
ครับ
แล้วก็จะต่อไปที่แกนพวงมาลัยแล้วก็เป็นชุดบังคับเลี้ยวให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าตรงไปได้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของชุดที่เป็นชุดรองรับน้ำหนัก ระบบรองรับน้ำหนักนั้นก็จะมีออกแบบมาเพื่อที่จะให้รถคันนี้สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ หมายความถึงกรณีที่ขับใช้งานก็คือจะพยายามทรงตัว แล้วก็ให้ความมั่นคงขณะขับขี่
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะพยายามรองรับในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าการสะเทือนไปด้วย สิ่งที่เราจะต้องมองต่อคือเรื่องของพวกระบบไฟฟ้านะครับ
ครับ
เนื่องจากว่ารถยนต์ที่ใช้งานเนี่ยเราต้องใช้งานที่หลากหลาย อย่างเช่นใช้กลางวันกลางคืนและขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องยนต์ที่เราสตาร์ทใช้แล้วเนี่ยจะต้องมีการเป็นต้นกำเนิดของแหล่งพลังงานของไฟฟ้าด้วยเช่นกันสตาร์ทเครื่องติดนะครับช่วงสตาร์ทเครื่องยนต์ใช้ไฟจากแบตเตอรี่
ครับ
หลังจากสตาร์ทติดแล้วนะครับจะต้องมีตัว alternator หรือว่าไดชาร์จเนี่ยครับเป็นตัวปั่นไฟแล้วก็สร้างกำลังไฟที่จะให้รถคันนี้ใช้ไฟได้ ใช้ระบบปรับอากาศได้ ใช้วิทยุใช้สิ่งต่างๆในรถยนต์ได้
ครับ
ก็จะเป็นการประกอบภาพรวมของรถยนต์เข้าไป1คันนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งสำคัญก็อยากจะย้ำตรงนี้ครับว่ารถยนต์1คันที่เราซื้อใช้งานเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เราน่าจะรู้จักเขาทั้งคันอย่างดี ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าองค์ประกอบหลักๆสำหรับการเป็นรถยนต์หนึ่งคันนั้นมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ในสัปดาห์หน้าครับเราจะมาแจกแจงว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นมีความสำคัญอย่างไร
ครับครับ
การดูแลของเขาเป็นยังไงและอะไรที่ไม่ควรไปยุ่งหรือไปดัดแปลงมีอะไรบ้างพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขผมและคุณลุยุทธต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ
ครับ ครับ
Z4 ขับอย่างไรประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
เคล็ดลับดูแลรักษารถยนต์ดีๆแบบนี้พี่โอลิเวอร์เขาสัญญาเลยนะคะ ว่าจะมีมาฝากเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อย่างแน่นอนค่ะ
ZTV
Isuzu Insight น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
บนเส้นทาง 1,312 กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่ Isuzu เคยจัดมา รถ Isuzu D-Max ทั้ง 8 คันไปถึงจุดหมาย น้ำมัน 1 ถังยังเหลือ
เทคโนโลยี Isuzu Insight ใน All New Isuzu D-Max ช่วยให้ประหยัดน้ำมันตัวจริง
อีซูซุอินไซด์พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
ข้อจำกัด ทำให้ชีวิตหมดสนุก ทำให้เราไม่แตกต่าง ลบตัวตนเราหายไป ได้เวลาปลดปล่อยตัวตน สู่อิสระของการขับขี่ Mazda กล้าที่จะต่าง Defy Convention.
หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ZTV
ถ้าอยากสวยเหมือนเหล่าซูเปอร์สตาร์ห้ามพลาดช่วงนี้ค่ะกับ Beauty Star วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซดกันได้เลยค่ะ อยากได้เลย
สวัสดีจ้าสาว
โหมาช้ามากเลยเนี่ย หุยเสื้อสวยอ่ะซื้อที่ไหนหรอ
ๆก็ร้านเดียวกับสา
ที่ไหนล่ะเดียว
บางลำพู
สาสนใจเพื่อนบ้างไหมเนี่ยเพื่อนมาแล้วนะมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ
สนใจดิก็เมื่อกี้น้องบอกว่าจะเปิดร้านเสื้อที่ลำพูนไง
ไม่ใช่ บางลำพูซื้อเสื้อที่บางลำพูนี่อะไรเดี๋ยวสามัวแต่ทำอะไรคุยอะไรกับใครเนี่ยทำไมอะไรมันน่าสนใจกว่าเพื่อนเหรอ
ผู้ชาย
ไม่ใช่
ใครอะแฟนเหรอ เปล่าพี่ชายเขา ก็ใกล้จะวันเกิดแล้วอะนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้ดีอะ
ผู้ชายก็ง่ายๆไงก็เสื้อผ้าเนคไทนาฬิกากางเกงโอ้ยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ซ้ำซากอะซื้อทุกปีซื้อประจำไม่เบื่อ
เอางี้ดิหาเซอร์ไพรส์ให้พี่ชายสักคน
ไม่เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วพี่ชายสาเนี่ยหล่อไหมแล้วก็ทำงานอะไรอ่ะแล้วเขาเล่นกีฬาไหมหรือว่าแบบมีแฟนหรือยัง
โอ้ยถามเยอะขนาดนี้เอาไปแชทเลยคุยกันเลยจ้า
จริงๆนะคุยนะ
ด้วย
พอเลยหยุดเลย
เอ้า
ไม่ใช่ปัญหามันคืออย่างนี้พี่ชายเขาเนี่ยนะทำงานเยอะนอนก็น้อยนะแต่ว่าแบบ ผิวหน้าเป็นสิวเต็มเลยแล้วก็แบบว่าบ่นตลอดเลยนะว่าแบบอยากให้สิวหายอยากให้สิวหายบอกให้ใช้ครีมทาหน้าบอกว่าไม่รู้จะใช้อะไรดีแต่ว่าอยากจะหน้าใส
ไม่ยากเลยง่ายมากไปกับเรา และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณหมอค่ะพี่ชายเนี่ยนะคะนอนน้อยนะคะทำงานเยอะมากแล้วอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการดูแลตัวเองแบบง่ายๆดีกว่าค่ะสำหรับคุณผู้ชาย
คือปกติเนี่ยผิวผู้ชายเนี่ยก็เหมือนผิวผู้หญิงแหละครับนะครับมีทั้งผิวมันผิวผสมผิวแห้งนะฮะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยนะครับความแตกต่างระหว่างผิวผู้ชายกับผิวผู้หญิงเนี่ยนะฮะผิวผู้ชายเนี่ยจะมีความหยาบกร้านมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราควรจะเลือกใช้เนี่ยนะครับสูตร For Men 1หรือสูตร For Men 2นะครับสูตร For Men 1เนี่ยนะครับก็จะเป็นการประกอบไปด้วย ซีรั่มพิเศษนะครับซึ่งดูแลเกี่ยวกับการกระชับรูขุมขนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับความกระจ่างใสของเม็ดสีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะครับเมื่อผิวหน้ากระจ่างใสแล้วเนี่ยนะครับตัว For Men 2ก็ต้องเข้ามานะครับเราก็จะมีการใช้เป็นลักษณะของสาร SPF นะครับซึ่งเป็นสาร SPF สูงเลยนะครับก็คือป้องกันทั้งรังสี UVA แล้วก็ UVB ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดความหมองคล้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยก็คงที่จะเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชายเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ในความควบคุมดูแลนะของผู้เชี่ยวชาญนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สถาบันที่มีการรับรองนะครับผม
ค่ะยังไงขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้
ถ้าอยากสวยเหมือนเหล่าซุปตาห้ามพลาดช่วงนี้เด็ดขาดเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเรามีมาอัปเดตเหมือนเช่นเคย อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ZTV หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
มนัสในระยะทาง 100 กิโลเมตรคุณเหยียบเบรก 24 ครั้ง และไม่เหยียบเบรกกระทันหันเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้จะไปรายงานอีซูซุอินไซต์นี่
รู้ลึกละเอียดยิบด้วยเทคโนโลยี Isuzu Insight
ขับดีก็ปลอดภัย เยี่ยมมาก
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster Hyundai
เซอร์ซูอินไซด์
บัตรกำนันอีซูซุไอแผ่นมินิใช้ได้ไงอ่ะอีซูซุอินไซด์เขาแจก
นี่ก็แจกครับ
Isuzu Insight ช่วยพัฒนาการขับขี่ให้ดีขึ้นจริง แจกจริง Isuzu D-Max V-Cross วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
ท้ายรายการกับช่วง Z News กับข่าวสารฮอตฮิตมารออยู่แล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z News การแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นรายการ Isuzu Thailand Master 2013 รอบคัดเลือกก็มาถึงสนามสุดท้ายแล้วค่ะ โดยจัดขึ้นที่สนามกลางปีกอล์ฟคลับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟน้องใหม่ที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด มาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศ และก็ได้นักกอล์ฟสุดยอดฝีมือ สนามนี้อีก 10 ท่าน รวมกับนักกอล์ฟที่ได้คัดเลือกมาก่อนหน้านี้จาก 4 สนาม รวมเป็น 50 ท่าน เพื่อเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี เพื่อร่วมชิงชัยแพ็กเกจเล่นกอล์ฟทัวร์สุดหรูที่ประเทศเวียดนาม ตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม Honda KidZania Exclusive Launch ให้ได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ในโลกเสมือนจริง พร้อมร่วมเปิดตัวโชว์รูม Honda KidZania และโรงเรียนสอนขับขี่ปลอดภัย Honda ใน KidZania กรุงเทพ เมืองแห่งการเรียนรู้รูปแบบใหม่แห่งแรกสำหรับเยาวชนไทย ภายใน KidZania เด็กๆ จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ในโลกแห่งการทำงาน และการดำเนินชีวิต ด้วยการสวมบทบาทอาชีพในฝันต่างๆ อีกกว่า 80 อาชีพ สร้างแรงบันดาลใจในการค้นหาศักยภาพของตนเอง การเล่นบทบาทสมมุตินี้จะช่วยสร้างการเชื่อมโยงระหว่างเด็กและสิ่งแวดล้อมรอบตัว สร้างเสริมลักษณะนิสัยให้เด็กเกิดพัฒนาการในเชิงบวก เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุนี้ Honda จึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการริเริ่ม และร่วมสนับสนุนกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ได้มีแรงบันดาลใจ ค้นหาความฝันของตนเอง และลงมือทำเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง สมกับเจตนารมณ์ที่จะร่วมเติบโตเคียงข้างสังคมไทย ในการสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ อย่างต่อเนื่องตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมลักซอร์ The Egyptian Design Hotel สวัสดีค่ะ